ข้างล่างต้องเป็นยี่สิบต้องเอาแบบตันๆทั้งคู่ฮะต้องแบบตันๆนี่ไงข้างล่างตันละข้างบนสิบแปดอยู่นะสิบแปด free spin กับคูณยี่สิบไม่พอหรอกครับยอด bet แค่นี้ต้องการแบบตันทั้งคู่ครับผมยี่สิบคูณยี่สิบอ่ะผมว่ามันต้องได้ อ่า กราบสวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สล็อต omg หรือว่าสล็อตจารย์ไข่นั่นเองนะครับผมคลิปนี้ซื้อฟรีสปินอาแปะแบบทุนน้อยๆจริงๆนะฮะสี่ร้อยบาทครับวันนี้ใครบอกว่าทุนน้อยซื้อฟรีสปินไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับผมเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับชมรับฟังนะครับไปปรับ bet ก่อนครับซื้อสักหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ทุนสี่ร้อยบาทนะฮะซื้อฟรีสปินหนึ่งร้อยบาท มาเสี่ยงโชคกันก่อนนะครับผม ทุนน้อย bet น้อยขอคูณเยอะๆนะฮะ คูณสิบสบายครับผมโอเค ไปต่อครับ คูณสิบสองมา สบายสบายฮะ ลงอย่างเดียวเขียวลูกพ่อ ขอเขียวอย่างเดียวครับโอเคคูณสิบสี่ครับ เพิ่มฟรีสปินไปหน่อย สิบครั้งโอเคสบายฮะ ไปต่อสิบสองครั้ง มาไหมมาครับผม อันนี้ซื้อฟรีสปินแบบเงินน้อยๆนะฮะบางคนแบบอยากซื้อฟรีสปินแต่แบบ กลัวจะไม่ได้นะเนี่ยผมเล่นให้ดูนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ทุนสี่ร้อยนะ bet เอ้ยซื้อครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ยอด bet อยู่ที่แค่สองบาทนะถือว่าน้อยมาก แต่ก็แบบ ต้องเข้าใจนะช่วงนี้โอ้โห ลงดำเฉยเลย โอเคไม่เป็นไรฮะ แค่ร้อยเดียวครับไปต่อ สองร้อยบาทครับ bet สองบาทหนึ่งร้อยนะครับ bet สี่บาทสองร้อยบาทนะครับผม แปดคูณแปดไม่พอไปต่อ อย่างที่บอกครับช่วงนี้วิกฤตโควิดนะฮะ ทุนก็น้อยอันนี้เล่นแบบทุนน้อยๆเลยให้ดูเลยฮะว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม บางคนก็อยากเล่นนะแต่มีแบบมีมีเงิน ซื้อขนมแบบติดกระเป๋านิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเออ ก็จะมาลองเล่นให้ดูนะครับผม ส่วนตัวผมชอบนะเกมอาแปะนะ เกมอาแปะนี่ซื้อฟรีสปินนี่คือถือว่าค่อนข้างไว้ใจได้ ไปต่อไปต่อครับ สิบหกมา สบายสบายไปอีก คูณสิบแปดครับคูณสิบแปด อ่าโอเคข้างบนต่อ สิบสี่ต้องมาสิบสี่ต้องมา อืม ไปอีกครับ ลงเขียวลงเขียว โอเคสบายโล่งโล่งโล่ง ไปอีกครับสิบแปดครับ ฟรีสปินสิบแปดครั้งต้องมานะฮะโอ้โหสบายโล่งอีกแล้ว อื้อหือ สิบแปดคูณสิบแปดนะตอนนี้ ข้างล่างต้องเป็นยี่สิบต้องเอาแบบตันๆทั้งคู่ฮะ ต้องแบบตันๆนี่ไงข้างล่างตันละ ข้างบนสิบแปดอยู่นะสิบแปด free spin กับคูณยี่สิบ ไม่พอหรอกครับยอด bet แค่นี้ต้องการแบบตันทั้งคู่ครับผม อ่าโอเคยี่สิบคูณยี่สิบครับสบายฮะ มาแล้ว bet สี่บาทน่าจะได้อยู่นะ ทุนน่าจะมีแหละทุนน่าจะได้คืน ยี่สิบคูณยี่สิบอ่ะ ผมว่ามันต้องได้ มาก่อนครับสามสิบสองบาท อ่า big win big win เมื่อกี้ไม่รู้เท่าไหร่นะไม่ได้ดูแปดสิบบาทครับผม แปดสิบบาท ไปต่ออีกสิบหกครั้งนะครับ K ตรงนี้ได้ฮะ ไหลลงมา อือหือ ได้แค่สามสิบสองบาทน้อยไป ต้องการเยอะ A ได้ A แล้ว อ่าได้อั่งเปาสามสิบสองบาทครับ Big win big win อีกแล้ว เป็น big win ที่ค่อนข้างน่ารักหน่อยนะปกติผมเล่นไม่ได้เล่นทุนน้อยขนาดนี้นะครับผม เล่นทุนเยอะ พอมาลองเล่นทุนน้อยดูก็ดูแปลกๆนะแปลกหูแปลกตาแบบเออไม่ค่อยเห็นตัวเลขแบบน้อยๆแบบนี้ ไป อีกสิบ สิบเอ็ด free spin ครับโอ้โหมาดูตรงนี้ก่อนได้อยู่เก้าสิบหกบาทไหลลงมาไม่เข้าลายไม่เป็นไร ค่อยๆตอดไปครับตอนนี้ดูเห็นไหมเราได้ทุนคืนมาแล้ว ลงทุนไปสี่ร้อยตอนนี้คือหลังจากนี้คือกำไรล้วนๆเลยนะครับผม มานับดู จะได้ตามยอดที่ตั้งไว้หรือเปล่าอยากได้สักหนึ่งพันอ่ะอืม ถ้าได้สักหนึ่งพันก็โอเคนะ อารมณ์แบบ เล่นแบบ วันนี้ได้วันละพันวันละพันอะไรเงี้ย ซื้อฟรีสปินไป แต่ก็อย่างที่บอกมันก็ไม่ได้ทุกครั้งทุกทุกวันเสมอไปหรอกนะฮะ แต่ถ้าได้แล้วเราหยุดอ่ะอันนั้นอ่ะโอเคถือว่ากำไรอ่าตรงนี้สองร้อยยี่สิบสี่บาทเต็มหน้ากระดานครับล้างหน้ากระดานมาอีกกราบซ้ายตรงนี้คิวแตก ได้อีกสามสิบสองบาทโอเคน่าจะ mega win นะ หรือเปล่า หรือเปล่า mega win หรือเปล่า อ่า super mega win ครับสองร้อยแปดสิบแปดบาท ตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผม ถือว่า ได้กำไรมาประมาณสามร้อยกว่าบาทละ เกือบสี่ร้อยละ เกือบเท่าตัว ป๊าบ A ไม่ได้ ไหลลงมา อู้เข้าตรงนี้ สวยอยู่ A มา สวยงาม Y มาสองตัวฮะ Y มาสี่ฮะ สี่ช่องครับ แตกมาห้าร้อยยี่สิบแปดบาท สิบไม่เข้า อื้อหือ เสียดาย โอเค ตรงนี้มาสวยๆแล้ว โอ้โห พันหกแล้ว พันหกแล้ว โอเคละ แบบนี้ super mega win แน่นอนนะผม super mega win แน่นอนไหลไป ไหลไป ยาวๆ นับกันยาวๆ นับกันยาวๆ ไหลไปเลย กูมีเวลาทั้งวันน่ะ เออ แปดร้อยยี่สิบแปดบาทครับ เป็นไง ทุนน้อยก็ยังได้ เห็นไหม ซื้อฟรีสปินอ่ะ แค่ร้อยสองร้อยเองอ่ะ ได้มาพันห้าอีก กับอีกแปดบาทครับผม ยอดเงินตัวนี้อยู่พันหกร้อยแปดบาท ไม่ รู้สึกว่ามันจะจบไวไปหน่อยนะ ขออีก เจิมให้ดูอีกสักร้อยหนึ่งแล้วกัน ดูว่าจะบวกหรือจะลบนะครับผม scatter มาอีกตัวมา โอเค แปดคูณแปดครับ ไปฮะ แปดคูณแปดนะครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ สล็อตจารย์ไข่นะครับผม ช่องเดียวกับ อ่า สล็อต omg นะครับ ของผมเองทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้เป็นช่องใหม่ช่องสำรองนะครับผม ช่องเก่าเหมือนรู้สึกว่ามันจะบินอะ โดนไปหลายคลิปแล้ว ก็เลยเปิดช่องใหม่ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดแม่งทุกอย่างให้สล็อต omg ด้วยนะครับผม หรือว่าสล็อตจารย์ไข่นี่เองนะ มาดูตรงนี้ก่อนครับ คูณสิบสองต้องมา คูณสิบสองต้องมา อ่า สบาย ข้างบนอีก สิบหกไหม สิบหก free spin โอเค สิบหก ไปฮะ ไปอีก สิบแปด เล็กละ เหลือเล็กนิดเดียวละ โอเค โอเค ได้อยู่ครับผม อ่ะ ข้างล่าง สิบสอง กับ สิบแปด ขอเป็น สิบสี่ สิบแปด โอเค โล่งๆ สบายๆครับ ไปต่อ สิบสี่ สิบแปด นะครับผม สิบสี่ สิบแปด ถ้าเป็น สิบแปด สิบแปด ก็น่าจะโอเคนะ ไม่ต้องถึง ยี่สิบ ก็ได้นะ บางทีเหลือเล็กๆ นิดเดียวเงี้ย สีดำเหลือเล็กนิดเดียว แล้วก็วางใจอะไรไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวผมพอแค่นี้แล้วกัน สิบแปด กับ สิบหก นะ สิบแปด free spin กับคูณ สิบหก นะครับผม โอเค อาแปะทุนน้อยซื้อ free spin ดูดิ จะบวกสักเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ยอดเงินตอนนี้ถือว่ากำไรแล้วนะครับผมนะฮะ พันห้ากับอีกแปดบาทนะครับ กำไรแล้ว อ่ะ คูณสิบหก คูณสิบหก เอาทุนกลับมาแล้วก็กำไรสักนิดสักหน่อยแล้วก็น่าจะพอแล้ว สิบตรงนี้สวยๆ อ่ะ ไม่เข้าลาย อ่า คิว น้อย อื้อหือ รู้สึกว่าจะไม่ได้ทุนคืนด้วยนะ ที่ซื้อไปร้อยหนึ่งเมื่อกี้นะครับผม ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ถือว่ากำไรแล้วฮะ นี่กราบซ้ายครับ เค มาอีก สิบสี่ บาท Y มาอีก สอง ตัว สอง ช่องครับผม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท อ่า โอเค กำไรแล้วฮะ หลังจากนี้ โอ้โห เมื่อกี้มี เนี่ย มี Q กับ A ไม่เข้าลายนะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับ super mega win ครับ สวยๆ โอเค very good อีก เจ็ด free spin ครับ อีก เจ็ด free spin อย่างน้อยก็น่า น่าจะได้สักประมาณร้อยหนึ่งก็น่าจะมี โอเค สวยๆ ครับ Q ครับ แตกมาอีกฮะ ยี่สิบห้า บาท เบาๆไป ไม่เข้า ไม่เข้า อ่ะ หลังจากนี้ผมว่าน่าจะว่าวยาวๆแล้วครับ น่าจะไม่เข้าแล้ว อีกสองครั้ง อ่ะ มีตอดมันหนึ่ง นิดนึง หก หกบาท โอเค ไม่เข้าลายแล้วฮะ หมดแล้วฮะ น่าจะหมดแล้ว นี่ไง หมดแล้ว โอเค ถือว่าได้กำไรอยู่นะ เมื่อกี้นะ ที่ลงไป หนึ่งร้อย บาท ก็ได้กำไรมาอีก หนึ่งร้อย อืม บวก สองร้อย ได้ หนึ่งร้อย บาท โอเคครับ ซื้อฟรีสปินนะครับผม ทุนน้อย สี่ร้อย บาท ตอนนี้บวกมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ผมพอแค่นี้นะครับ นี่เห็นไหม ได้แล้วหยุดซื้อฟรีสปินอาแปะนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดแม่งทุกอย่างกับสล็อต omg หรือว่าสล็อตจารย์ไข่นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วจะมาทำคลิปแบบทุนน้อยซื้อฟรีสปินแบบนี้อีกนะครับผม ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ